อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพิสูจน์ว่าภาษาเป็น non regular นะครับ ไอเดียก็คือ ถ้าเราลองเขียนดูเราจะพบว่าภาษากลุ่มพวกนี้ มันเหมือนว่ามันต้องจำอะไรมากกว่าปกติ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบ ถ้าคุณเป็น finite state อ่ะคุณคุณสามารถจำได้แค่ รูปแบบได้แค่จำกัดจำกัดแบบหมื่นล้านแสนล้านมันก็จำกัดอ่ะแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นคุณก็จำไม่ได้ละนะครับ ก็จะเป็นวิธีการพิสูจน์เรา ซึ่งเราจะใช้วิธีการพิสูจน์แบบนี้เนาะ ถ้าเราจำก็จำได้ก็คือ อันนี้ถือว่าทวนไปด้วยนะฮะ หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้ได้ทำใหม่เนาะ เราจะบอกว่าเราจะบอกไงว่า เวเวลาที่เราจะพิสูจน์ภาษาที่มันเป็น non regular เนี่ยเนาะ การที่มันเป็น non regular มันมีได้สามความหมาย เพราะว่าของสามอย่างมัน equivalent กันก็คือไม่สามารถ เขียน คือไม่มี regular expression นะ ที่ อธิบาย สมมติว่าเราจะบอกว่าภาษาภาษา L เป็น non regular คือต้องบอกไม่สามารถมี regex ที่อธิบาย L ได้เนาะหรือไม่มี D F A M ใด ๆ ที่ accept L หรือ ไม่มี N F A ใดที่ accept L เนาะใช้อันไหนก็ได้ ความหมายเท่ากันหมดนะ เพราะว่าไอ้สามอย่างเนาะ regex regular expression D F A N F A มันมันมันพลังเท่ากัน นะทีนี้หนทางที่เราจะใช้ในการพิสูจน์ว่าภาษาเป็น non regular นะที่เราเลือกก็คืออันนี้นะฮะ เพราะมันมันค่อนข้างง่ายสุดแล้ว เนาะไม่มีเราจะบอกว่าไม่มี deterministic finite automata ใด ๆ ที่จะ accept language นี้ได้ ถ้าบอกนี้ได้ก็คือก็แปลว่าไม่มี regex แล้วก็ไม่มี non deterministic finite automata ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าไม่มี D F A ใดๆนะเราก็มาดูหนทางไปถึงข้อสรุปนี้นิดนึงนะฮะ โอเค เราก็จะถามคำถามแรกด้วยคำถามนี้ครับ basic สุดเลย คือเราจะบอกไม่มี D F A ใช่ป่ะ เราจะลองบอกก่อนว่าทำยังไงถ้ามีมี D F A แล้วเนี่ยมันจะต้องใช้อย่างน้อยสอง state นะ วิธีการที่บอกมันต้องใช้อย่างน้อยสอง state อ่ะก็มาจากข้อสังเกตแบบนี้เนาะก็คือว่า ก็คือว่า เราเราจะสมมุติว่าเรามี string ถ้าเรามี string สองอัน x กับ y ถ้าบังเอิญบังเอิญ เรามี D F A ใช่ป่ะ ดู D F A ตัวนี้ เราจะพิสูจน์ by contradiction ณจุดนี้ทุกคนน่าจะพอนึกออกแล้วนะฮะ เวลาผมพูดว่าพิสูจน์ by contradiction อ่ะ คุณต้องทำยังไงบ้าง อาจจะทำเป๊ะๆไม่ได้อาจจะจินตนาการออกเนาะว่า เวลาเราบอกว่าพิสูจน์ by contradiction อ่ะต้องทำอะไร แต่ว่าขั้นแรก ขั้นแรกก่อนจะไปทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้ คุณต้องมีอะไรก่อน ต้องมีสมมติฐาน อ่า ต้องมีสมมติฐานที่ตรงข้ามกัน อ่า โอเค คุณจะสร้างความขัดแย้งได้เนี่ย เนาะ คุณก็ต้อง เริ่มจากการพิสูจน์ด้วยข้อขัดแย้งอ่ะ ใช่ป่ะอ่ะเป็น side note ตรงนี้ ถ้าเรามี goal เป็น P ใช่ไหมเราก็จะสมมุติ not P ขึ้นมาใช่ไหมพอสมมติ not P ปุ๊บแล้วคุณก็ verb อะไรไปแต่ถ้าเกิดเราไม่เริ่มโดยการสมมุติอันนี้ โดยมากถ้าเราไม่เริ่มโดยการสมมุติอันนี้ เราก็จะไม่รู้จะพิสูจน์อะไรเพราะฉะนั้น step สำคัญที่สุดในการพิสูจน์ ด้วยข้อขัดแย้งอ่ะคุณก็ต้องสมมุติไอ้ก้อนนี้ได้ก่อนคุณก็ต้องมองให้ออกว่า goal คุณคืออะไรแล้วก็สมมุติอันนี้ออกมา ถ้าเราไม่มีประโยคแรกก็มีประโยคที่สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ป่ะ อ่ะโอเคทีนี้อ่ะกลับมากลับมากลับมาเข้าเรื่องของเรานะครับ ถ้า อ่ะเรามาคิดตามคิดตามนิดนึงเนาะแผนของเราเนี่ยเราอยากบอกว่า มันต้องมีอย่างน้อยสอง state ใช่ป่ะ เราจะบอกว่ามีสองน้อยสอง state คือเราจะทำยังไง สมมุติว่าผมอยากบอกว่า สมมติว่าผมอยากบอกว่ามีต้องมีอย่างน้อยสอง state เนาะ เอาใหม่ผมลดผมลดเป้าหมายนิดนึงผมอยากบอกว่าสมมติว่าเป้าหมายของผมอย่างนี้คิดตามนิดนึงเนาะผมอยากบอกว่า string x x กับ string y เนี่ย เวลาวิ่งไปใน ดี เอฟ เอ ใดๆแล้วเนี่ย วิ่งไปใน ดี เอฟ เอ ใดๆเนาะ แล้วมันต้องหล่นไปที่คนละ state กัน ผมจะบอกยังไง ถ้าผมจะบอกด้วย proof by contradiction คิดพร้อมกันเนาะผมไม่ต้องสมมุติว่า อ๋องั้นก็โอเคงั้นสมมุติว่ามี ดี เอฟ เอ ที่ เอ่อ มี ดี เอฟ เอ M ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะใช้สัญลักษณ์ไปด้วยคุณจะได้คุ้นชินเนาะมี ดี เอฟ เอ M เท่ากับอะไร ดี เอฟ เอ ต้องระบุกี่อย่างห้าอย่างมีอะไรบ้าง sigma Q อะไร delta S A ใช่ป่ะ ที่ x กับ y หล่นที่ state เดียวกันเขียนยังไง x กับ y หล่นที่ state เดียวกัน คุณต้องเดินทางจาก state ไหน เดินทางจาก S ใช่ป่ะวิ่งไปตาม x ใช่ไหมฮะ แต่วิ่งไปตาม x ใช้ delta ได้ไหม delta มันไปไหน delta มัน step เดียวถ้าคุณอยากหลาย step ต้องเป็น delta star ใช่ป่ะ นะเราจะบอกว่าคือที่ผมพูดเมื่อกี้ ที่ผมพูดเมื่อกี้ภาษามนุษย์อะว่าเราสมมุติว่ามี ดี เอฟ เอ ที่ x กับ y หล่นไปที่ state เดียวกันเนี่ย มันเขียนในภาษาคณิตศาสตร์ได้ด้วยแบบนี้ รู้เรื่องไหม ถ้าไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร แต่ดูก่อนว่ามันคมชัดคือว่ามันมันชัดมากว่าเรากำลังจะพูดอะไรแต่ถ้าเป็นภาษามนุษย์มันจะแบบ state ที่มันหล่นไป state ที่มันหล่นไปคืออะไรวะ นึกออกปะแต่ถ้าเขียนอย่างนี้แล้วถ้าคุณเข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรมันก็ชัดเลย แต่มันแปลว่าอะไร อ่ะอันนี้ก็คือตามที่เรานิยามไว้เอ่อ delta star คือ state ที่คุณเปลี่ยนไปเริ่มที่ S ใช่ป่ะวิ่งไปตาม string x ถ้าไม่ไม่ต้องสนใจว่าเรานิยาม delta star ยังไง ไม่ไม่ต้องสนใจว่ามันนิยาม recursive อยู่ตรงนี้แต่ว่า by definition คือ state ที่คุณจะหล่นไป state ที่เครื่องจักรมันจะอยู่ ภายหลังจากการที่คุณเริ่มที่ S แล้วก็รับ input เป็น string เป็น X ใช่ป่ะ ทีนี้ถ้าเราเราจะพิสูจน์ว่ามันต้องหล่นไปคนละที่ เราก็สมมติว่ามันมีมันมี ดี เอฟ เอ อันหนึ่งที่มันดันหล่นไปที่เดียวกัน เนาะแล้วคุณจะทำยังไงให้มันได้ contradiction เนาะ ก็มาดูรูปนี้ เราก็สมมุติว่ามี ดี เอฟ เอ ตัวหนึ่งอันนี้เป็น M มันก็วิ่งไปลงที่เดียวกันเนาะ x กับ y หล่นตรงนี้ คุณจะสร้างเป็น contradiction แปลว่าวิธีหนึ่งที่เราบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็คือเราจะบอกว่ามันมี string z ตัวหนึ่ง เนาะ มี string z ตัวหนึ่ง ถ้ามันหล่นที่ state เดียวกัน แล้วคุณวิ่งต่อตาม z เนาะสำหรับเพราะฉะนั้นถ้านี้มันจริงใช่ป่ะ for all string z เนี่ยเราจะได้ว่า delta star s x z ต้องเท่ากับ delta star s y z เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไร คุณอาจจะตอบ by definition ก็ได้ ก็คือตามนิยามมันมันก็ต้องได้เท่ากันแต่ว่าเนื่องจาก x y มันวิ่งมาที่ state เดียวกันแล้วอะ ต่อไปคุณวิ่งตาม z มันก็ต้องไปด้วยกันตลอดเพราะมัน state เดียวกันนะนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องลงไปที่เดียวกันเนาะ ทีนี้ถ้าผมสามารถหา z ถ้ามี นะไปจบที่ state เดียวกันเนาะ ก็คือถ้าทีนี้ถ้ามีถ้าผมมี z ที่มันเป็นมีสมบัตินี้นะฮะ คือถ้ามี ถ้ามี z ที่ xz อยู่ใน L ส่วน yz ไม่อยู่ใน L แปลว่าอะไร ถ้าเรามี x กับ y คู่หนึ่งเนาะ แล้วก็มี string z อันหนึ่งที่เราเราสามารถบอกได้ว่า xz อ่ะอยู่ใน language ส่วน yz อ่ะไม่อยู่ใน language แปลว่า x กับ y มันจะหล่นไปที่เดียวกันได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันหล่นไปที่เดียวกัน xz กับ xy ก็ต้องหล่นไปที่ state เดียวกัน ถ้ามันจะรับ ถ้ามันจะ accept ก็ต้อง accept ทั้งคู่ ถ้ามันไม่ accept มันก็ต้องไม่ accept ทั้งคู่ แต่นี่มัน กันตัวหนึ่ง accept ตัวหนึ่ง reject เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ x และ y อ่ะ เป็นไปไม่ได้ที่จะมี ดี เอฟ เอ ใด ๆ ที่ x และ y จะพาคุณไปหล่นที่ state เดียวกัน โอเคไหมฮะ ถ้าเรามี z โอเคไหมฮะ ทั้งหมดนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ ถ้าเรามี string z ให้ x กับ y มา ถ้าเรามี string z ที่ไปต่อ x แล้วก็ไปต่อ y ให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามกัน อันนึง accept อันนึง reject คุณจะสามารถสรุปได้ว่า x กับ y ต้องไปลงคนคนละ state อ่ะ ทีนี้ถามว่าทำไมผมใช้เวลาตรงนี้เยอะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณนึกตามนี้ออกเนี่ย definition ต่อไปทั้งหมดอ่ะ มันก็ตรงตรงๆตามนี้เลย นะฮะผมจะใช้เวลาอีกประมาณนิดหนึ่ง เวลาเราเรียนคณิตศาสตร์ เวลาเราเรียนคณิตศาสตร์เนาะ หนึ่งคุณอาจจะต้องคิดว่าโอเคกูต้องท่องนิยามให้มันเป๊ะ ถ้าเราแม่นนิยามเราก็จะเรียนได้หรืออะไรก็ว่าไปหรือว่าอ่านบทพิสูจน์ คุณต้องท่องบทพิสูจน์มันได้เป๊ะ คุณถึงจะเรียนคณิตศาสตร์ได้ ไม่จริงเลยนะครับ นักคณิตศาสตร์อ่ะเขาไม่ได้จำนิยามแม่น นักคณิตศาสตร์แม่งสมองก็ห่วยๆจำนู่นจำนี่ไม่ค่อยได้หรอกผูกเชือกรองเท้าแม่งยังผูกไม่ได้เลย แต่ สิ่งที่เขาทำเนาะเราไม่ได้ท่องผมไม่อยากใช้คำว่าเราเพราะพอใช้คำว่าเราเหมือนว่าเราผมเทียบตัวเองเป็นนักคณิตศาสตร์ไปด้วยเดี๋ยวก็จะดราม่า สิ่งที่ นักคณิตศาสตร์เขาทำกันเนี่ยเขาไม่ได้ท่องนิยามเนาะ แต่เขาทำในสิ่งที่เรียกว่าเรียกว่าอะไรดี ถ้าใช้ภาษาต่างประเทศก็คือเขา internalize นิยามมันเข้าไปแล้วคือเขา เรียกอะไรดี เออ merge เอาความหมายของนิยามอ่ะ เขามีความเข้าใจในนิยามนั้นแล้ว เวลาจะเขียนนิยามมาเขาก็เขียนออกมาจากที่เขาเข้าใจเขาไม่ได้ท่องมา เนาะไอ้นิยามเนี่ยมันแบบ internalize เหมือนคุณขี่จักรยานเป็นอ่ะคุณเคยบอกไหมว่าขี่จักรยานเป็นอ่ะทรงตัวยังไง ขยับกล้ามเนื้อตรงไหนต้องบอกไหมมีใครขี่จักรยานเป็น อ่า บอกได้ไหมว่าแบบเวลาขี่ขี่ยังไงไม่ล้ม ต้องขยับตัวยังไง บอกได้ไหม บอกไม่ได้ แต่ถ้าขี่ขี่ได้ไหม แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเนี่ยเวลาทำคณิตศาสตร์อะ เป้าหมายคือมันต้องเป็นแบบนั้นคือ เออแต่มันยากยากที่เหี้ยคือไม่ใช่เรื่องง่ายคือถ้าคณิตศาสตร์แบบเช่นคุณบวกลบเลขทำไมคุณบวกลบไม่ผิดอ่ะเพราะคุณ internalize ไปแล้วไง แต่ว่าบางทีคุณมาเจอนิยามใหม่ที่อาจารย์พูดผมแบบเออนิยามนี้เนี่ยเออทำไมอาจารย์จำแม่นจังวะผมไม่ได้จำแม่นเออผมสอนมาจนแบบเออมันเข้าไปแล้วอ่ะมัน internalize ไปแล้วทีนี้เวลาคุณทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ มันก็คือต้องต้องใช้เวลานิดนึงกว่าที่คุณจะ internalize มันได้ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายว่าจะ internal ไม่ไม่มีเป้าหมายว่าจะซึมซับเข้าไปอ่ะ คุณก็แค่อาจจะแค่ท่องเนาะคุณก็จะไม่ถึงจุดที่คุณเข้าใจโดยไม่ต้องท่อง เนาะเพราะฉะนั้นมันไม่มีมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องแบบซึมซับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคป่ะแต่บางเรื่องอ่ะมันไม่ยากถ้าคุณแบบ follow คิดตามนิดนึงแล้วก็อ๋อไอ้เหี้ยแค่นี้มันก็ซึมเข้าไปแล้ว คุณก็อีกหน่อยคุณเอามาใช้คุณก็หยิบมาได้ มีด มีดดาบอยู่ในใจแล้วจะใช้เมื่อไหร่ก็หยิบออกมาแค่นั้นเอง แต่มันอาจจะไปผิดเขียนแล้วผิดตรงนู้นตรงนี้ที่อื่นเนาะแต่ว่าไอเดียพื้นฐานนะมันไม่มีอะไรยาก นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนิยามสิ่งที่เรียกว่า fooling set ผ่านทางสิ่งที่เรียกว่า distinguishing suffix ซึ่งถ้าเอาแค่ชื่อไม่ก็ยากแล้วอะอะไรวะ distinguishing suffix อะไรคือ fooling set แต่คอนเซ็ปต์มันไม่ยากถ้าคุณ internalize ไอเดียของมันได้ไม่จบโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะพยายามใช้เวลาตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเราไม่อยากให้แบบเออคุณทำได้แบบ mechanic แล้วทำทำไปทำไมอย่างเงี้ยมันก็แบบเออเนาะ เอาใหม่ Z บทบาทของ Z เวลามี x กับ y อ่ะมันทำอะไร มันถ้าคุณมี string สองอัน x กับ y ใช่ป่ะสิ่งที่ z ทำอ่ะถ้าคุณมี z อ่ะคุณสามารถบอกได้เลยว่า deterministic finite automata ใดๆอ่ะเวลามันเอา x กับ y ไปวิ่งอ่ะมันต้องลงคนละที่ใช่ไหมเพราะว่าเพราะอะไรเพราะ z มันบอกว่าถ้าคุณดันลงไปที่เดียวกันอ่ะฉันจะพาตัวหนึ่งไป accept และฉันก็จะพาอีกตัวหนึ่งไปไป reject เพราะมันลง state เดียวกันไม่ได้ ไม่งั้นมันต้องไปลงเหวด้วยกันหรือไม่มันก็ต้องไปขึ้นสวรรค์ด้วยกัน แต่นี่ตัวหนึ่งไปสวรรค์นี่ตัวหนึ่งลงนรกใช่ป่ะแปลว่าหนทางที่เดินไปอ่ะ x มันต้องไปที่หนึ่ง y มันต้องไปที่หนึ่งไปที่เดียวกันไม่ได้โอเคไหมฮะเราจะเรียก z เราจะเรียก z เนี่ยนะฮะว่าเป็นสังเกตว่า z มีบทบาทอะไรเป็นการบอกว่า x กับ y ต้องไปคนละที่ใช่ป่ะเราจะเรียก z ว่ามันเป็น distinguish distinguish distinguishing suffix มันมาต่อท้ายต่อท้ายคือเป็น suffix แล้วการมันทำให้คุณแยก x กับ y ออกจากกันได้ใช่ไหมก็เป็น distinguishing เป็น distinguishing suffix ของ x และ y คือมัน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 เป็นเปล่าๆไม่ได้มันเป็น distinguish distinguishing suffix เปล่าๆไม่ได้มันต้องเป็น distinguishing suffix ของใครสักคู่หนึ่งใช่ไหมเราก็เลยจะเรียก z เนี่ยว่าเป็น distinguishing suffix ของ x และ y โอเคไหมฮะทีนี้ถ้าคุณมี z แปลว่า x กับ y ไปคนละบ้านแล้วไปคนละ state เนาะเราจะเรียกว่าเป็นเป็นเนี่ยครับเราเรียก z คือถ้าเรามี x ดูจากตัวอย่างนี้ก็ได้เนาะสมมติว่ามี language L language L เนี่ยอันนี้ดูแค่นี้เราก็บอกไม่ได้ว่ามัน regular หรือไม่ regular โอเคไหมฮะเอา language L ใดๆมานะฮะถ้าเราดู string x กับ y ใช่ป่ะ string x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ ศูนย์ทีนี้ถ้าเราหนึ่ง หนึ่งมาต่อเนี่ยพอหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ต่อด้วยหนึ่ง หนึ่งเนี่ยได้ string ที่ไม่อยู่ใน L ส่วนศูนย์ ศูนย์ต่อด้วยหนึ่ง หนึ่งได้ string ที่อยู่ใน L เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกหนึ่ง หนึ่งเนี่ยว่าเป็น distinguishing suffix ของศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ ศูนย์ภายใต้ภาษา L ต้องมีภาษา L ด้วยนะฮะมันจะมีสามอย่างอยู่ด้วยกันเนาะถ้าคุณมีของแบบนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่า ดี เอฟ เอ ใดๆก็ตามที่มันรับ language L อ่ะ x กับ y อ่ะต้องหล่นคนละที่เพราะถ้าไม่หล่นที่เดียวกันมันก็ต้อง accept ทั้งคู่หรือไม่ก็ reject ทั้งคู่ใช่ป่ะแต่เราสามารถ distinguish มันได้นะครับประมาณนี้คือถ้ามี ดี เอฟ เอ ที่รับมันเนี่ยมันจะต้องไปคนละที่เนาะเราก็จะเรียกว่า เราเรียกว่าสำหรับ string x และ y นะฮะ z จะเป็น distinguishing suffix with respect to L ก็คือต้องขึ้นกับ L ด้วยจะมีภาษาอีกอันหนึ่งเนาะมันจะมีสามอย่าง นะฮะ ถ้า xz กับ xy เนี่ยตัวหนึ่งอยู่ใน L อีกตัวหนึ่งไม่อยู่ใน L นะฮะ ทีนี้ เราจะเรียก ทีนี้เรามีสองตัว เราก็บอกว่าต้องมีอย่างน้อยสอง state ใช่ป่ะถ้าเรามีห้าสิบตัว ถ้าเรามี string ห้าสิบอัน แล้วเราประกันว่าทุกๆ string ทุกคู่ใน string ห้าสิบอันเนี่ยมันต้องหล่นไปคนละ state อะเราก็สามารถบอกได้ว่ามันต้องมีอย่างน้อยห้าสิบ state เป็นต้นเนาะไอเซตของ string เมื่อกี้เรามี x y ก็คือแค่สองตัว ตอนนี้เราสนใจ หลายๆตัวแล้ว เราจะเรียกเซตของ string ที่คุณสามารถกวนตีนมันได้แบบเมื่อกี้เนาะว่า fooling set นะฮะเราจะบอกว่า เซตของ string ใดๆนะฮะ มันเป็น fooling set นะฮะก็คือเป็นเซตของ string ที่ ทุกคู่ของ string มี distinguishing distinguishing suffix ยกตัวอย่างเช่นเซตนี้ครับศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์เนี่ยเป็น fooling set ของ L เพราะว่าอะไรครับ คุณหยิบตัวใดมาก็ได้สองตัวศูนย์กับศูนย์ ศูนย์ก็ได้ หรือศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ ศูนย์ก็ได้ หรือศูนย์กับศูนย์ ศูนย์ก็ได้ คุณสามารถหา suffix z ที่เอามาต่อ ต่อปุ๊บตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไม่อยู่ได้ ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยเซตเนี่ยเราจะเรียกเป็น fooling set โอเคไหมฮะ เข้าใจความหมายเลยเนาะ อ่ะทีนี้ language L อ่ะ มันมี fooling set แค่ขนาดแค่สามไหม เอาสี่สี่สี่ใส่เข้าไปอีกก็ก็ก็ได้เนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ตรงๆกันนะครับว่าเซตเนี้ย เซตศูนย์กำลัง n สำหรับ n มากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ย อันนี้คือเซตที่ เป็นเซตของ string ที่มีแต่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งตัวศูนย์สองศูนย์ตัวศูนย์เรื่อยๆอ่ะมีแต่ศูนย์นะ เราจะบอกว่านี่เป็น fooling set ครับทีนี้เราพิสูจน์ยังไง ก็สุดท้ายต้องกลับไปตามนิยาม แต่เดี๋ยวคุณดูสไตล์การเขียนของผมไว้เพราะเดี๋ยวในแบบฝึกหัดเราก็จะเขียนสไตล์นี้เนาะเราก็จะบอกว่าอย่างนี้ครับ กลับมาดูนิยามเนาะก็คือ ทุก pair มี distinguishing suffix ใช่ป่ะเพราะเราก็จะ เราก็สมมุติว่าพิจารณา string x แล้วก็ y ในเซตเซตนี้เนาะผมจะเรียกเซตนี้ว่าเดี๋ยวในในบทพิสูจน์ต่อไป เราจะเรียกเซตนี้ว่าเท่ากับ f ย่อมาจาก fooling set ไม่ใช่สอบตกนะครับ นะเราพิจารณา string x y ใน f ที่ x ไม่เท่ากับ y ก่อนนะ โอเคไหมฮะ ทีนี้ f หน้าตาเป็นไง f มันประกอบด้วยศูนย์ใช่ป่ะ ศูนย์ความยาวต่างๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถสมมุติให้ เพราะฉะนั้น x ก็ต้องเป็น string สักตัวที่มีมีศูนย์หลาย ๆ ตัว y ก็ต้องมีศูนย์หลาย ๆ ตัวเหมือนกัน แต่ว่าความยาวไม่เท่ากันใช่ไหมเราก็จะบอกว่าโอเค สมมุติให้ หรือให้เลยก็ได้เนาะ ให้ x เนี่ยเท่ากับศูนย์กำลัง i และ y เท่ากับศูนย์กำลัง j ที่ i ไม่เท่ากับ j คือตอนนี้เรามี x กับ y ที่จับต้องได้แล้วคู่หนึ่ง อันนึงอาจจะศูนย์ สิบตัวอีกอันหนึ่งศูนย์ สิบห้าตัวอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเราจะไม่พูดสิบกับสิบห้าเพราะเราอยากได้ความจริงที่มันจริงกับทุกๆ i j ใดๆที่มันไม่เท่ากันโอเคไหมฮะแต่เวลาเราคิดในใจเราสามารถคิดได้ว่าเอาตัวหนึ่งห้าอันหนึ่งสิบก็ได้เพื่อเพื่อช่วยเราในการคิดโอเคไหมฮะทีนี้เราจะแสดงไงว่าเซตนี้เป็น fooling set คุณก็ต้องบอกว่าพิจารณา x y ใดใช่ป่ะเราต้องบอกว่าเป้าหมายคืออันนี้ผมทดก่อนเป้าหมายผม เป้าหมายต่อไปผมก็คือผมต้องแสดงว่ามี z ที่เป็น distinguishing suffix ของ x และ y ใช่ป่ะแต่ความหมายนี้คืออะไรมี distinguishing suffix คืออะไร อันนี้คิดคิดขั้นที่หนึ่งคิดขั้นที่สองก็คืออ๋อคือมี z ที่ xz ใช่ไหม อยู่ใน L และ yz ไม่อยู่ใน L อันนี้ก็ได้หรือทางใดทางหนึ่งก็ได้ xz ไม่อยู่ใน L และ yz อยู่ใน L อันไหนอันใดหนึ่งก็ได้ ถ้าเราแสดงคู่นี้ได้อันใดอันหนึ่งเนาะเราก็จะได้ว่าสำหรับ x y ใดๆจะมี distinguishing suffix ทีนี้ถ้าทุกๆ x y ใดๆมี distinguishing suffix เราจะได้ว่ามันเป็น fooling set โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเราโน้ตเราไว้ตรงนี้นะผมก็จะถอยมา อันนี้อันนี้แผนเรา เวลาเขียนบทพิสูจน์นะครับอย่าเขียนไปเรื่อยๆโดยไม่มีแผนนะครับเพราะว่าโดยมาก ถ้าเราไม่มีแผนว่าจะทำอะไรแม่ง เป็นไปได้สูงที่ว่าแม่งจะเจ๊งนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกอย่างนี้ครับ ทีนี้ x อ่านลองมาแอบคิดต่อสมมติ x เป็นศูนย์ ศูนย์ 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 y เป็นศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์เอามากกว่านิดนึง distinguishing suffix มันควรจะหน้าตาเป็นไง L เราเราเอาคืออะไรครับ L คือเริ่มด้วยศูนย์ตามด้วยหนึ่งจำนวนเท่ากันใช่ไหม ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอันนี้เป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็นี่เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อันนี้เป็น distinguishing suffix ป่ะ เป็นเพราะว่าอันนี้อยู่อันนี้ไม่อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น distinguishing suffix ของเราก็คือเออเอาเป็นหนึ่งกำลัง i ก็ได้ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็อ๋อโอเคแผนเราเป็นแบบนี้แล้วนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ อันนี้ก็เป็นโน้ตทดไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็อ๋อโอเคให้ z เท่ากับศูนย์กำลัง i เนาะสังเกตว่า x z เท่ากับศูนย์กำลัง เอ้ย เท่ากับหนึ่งกำลัง i โทษ สังเกตว่า x z เท่ากับศูนย์กำลัง i หนึ่งกำลัง i อยู่ใน L แต่ y z เท่ากับศูนย์กำลัง j หนึ่งกำลัง i เพราะ z มันหนึ่งกำลัง i เนาะ อันนี้ไม่อยู่ใน L ดังนั้น มีมี distinguishing distinguishing suffix z สำหรับ x และ y ใด ๆ ดังนั้น f เป็น fooling set ตามต้องการ โอเค logic ก็ตรงๆ เราก็ follow ตามนิยามไป สิ่งที่ยากที่สุดในจักรวาลของการพิสูจน์ต่อไปเนาะ มันคือเรื่องของการอันนี้ครับ ขั้นแรกก็คือ จะใช้อะไรเป็น f อย่างข้อนี้เราเรามี f ให้แล้ว แต่เดี๋ยวเราตอนเราจะพิสูจน์อ่ะคุณต้องหา f เอง ซึ่งมันก็มีไม่กี่ทางเลือก อันที่สองคือจะหา z ยังไง จะหา z ที่อันนึงอยู่อันนึงไม่อยู่ยังไงเนาะ แต่ว่าเคสนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมา พอได้นี้ปั๊บ ข้อสังเกตครับ ก็คือถ้าภาษาใด ๆ ก็ตามนะฮะ มี fooling set ที่มีขนาดเป็น infinity ภาษานั้นน่ะจะไม่เป็น regular เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไร ก็คือถ้าถ้าถ้าเกิดคุณจะเป็น regular ใช่ป่ะ ถามว่าทำไม ก็คือถ้า L เป็น regular ก็จะมี D F A ตัวหนึ่งใช่ป่ะ แต่ถ้าคุณมี D F A อ่ะ ทุกๆ string ในทุกๆคู่ของ string ใน fooling set อ่ะ มันต้องพาไปลงคนละ state แต่ fooling set คุณมีขนาดเป็นอนันต์ แปลว่าคุณก็ต้องมี state เป็นอนันต์ด้วย ซึ่งเป็นไปไม่ได้เนาะ หรือคุณจะมองอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดคุณมี state เป็น finite มันจะต้องมีบางคู่ของ fooling set อ่ะที่พาไปอยู่ที่ state เดียวกัน แล้วคุณก็จะได้ contradiction ซึ่งอันนี้จะเป็นการคิดแบบหลักรังนกพิราบจำหลักรังนกพิราบได้ปะ pigeon hole เรียนแล้วนี่ เรียนยัง ก็คือถ้าเกิดคุณมี D F A D F A ก็มี state จำนวนจำกัดใช่ป่ะ แต่คุณมี fooling set ขนาดอนันต์ ถ้า D F A คุณมี state n state คุณเลือก fooling set คุณเลือก subset ของ fooling set มา n บวกหนึ่ง string ก็พอ แปลว่าต้องมีคู่ของ string อย่างน้อยคู่หนึ่งอ่ะที่ไปหล่นที่เดียวกัน ถ้ามันหล่นที่เดียวกัน แล้วคุณเอาไปต่อด้วย z แปลว่าตัวหนึ่งก็ต้องรับ ตัวตัวหนึ่งก็ต้องรับทั้งคู่ก็จะได้ contradiction อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้พิสูจน์นะฮะ ถือว่าคุณพอจะเชื่อเชื่อเราได้เนาะก็คือว่าถ้ามี infinite fooling set เนี่ยก็จะไม่เป็น regular เนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า language L เนี่ยไม่เป็น regular ด้วยนะครับเพราะว่า Lemma ที่แล้วเราบอกว่าเรามีเซต F เป็น fooling set แล้วก็เซต F เนี่ยมีขนาดเป็น infinite นะฮะ เราก็รู้เลยว่า L ไม่ใช่ regular นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา step ในการพิสูจน์ภาษาไม่เป็น regular เนี่ยคือแบบนี้นะฮะที่เราจะทำนะขอสรุปนิดนึงขั้นแรก เราต้องแสดงว่ามี fooling set ของภาษานั้น ที่มีขนาด infinity ขั้นที่สองไม่มีแล้ว เนี่ยแค่นี้พอ คือแสดงว่าถ้ามี fooling set ขนาด infinity ของภาษานั้นปั๊บใช่ป่ะ คุณก็สรุปได้เลยว่าภาษาเนี้ยเป็น non regular เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากทุกๆ string ใน fooling set อะมันต้องหล่นไปคนละ state ถ้าจะมี ดี เอฟ เอ เนาะแต่คุณดันมี string เป็นจำนวนอนันต์น่ะ คุณจะไม่มี ดี เอฟ เอ อันไหนก็ตามที่มันจะทำให้ string ทั้งหมดเนี่ยมันหล่นคนละ state ได้ เพราะว่า state คุณไม่พอนี่คือที่มาที่ไป อ่ะโอเค ทีนี้วิธีการพิสูจน์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะในการพิสูจน์ภาษาเป็น non regular เนี่ยเอ่อก็ตรงๆเลยก็คือหา fooling set ก่อน แล้วก็พิสูจน์ว่าต้องจินตนาการ fooling set ให้ได้ แล้วก็พิสูจน์ว่าเป็น fooling set ที่เหลือจบนะครับ มาดูตัวอย่างครับ